สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ มหากาพย์คดีน้องชมพู่ ไชย์พล ติดบ่วงคดี อาศัยห้าสิบช่อง YouTube ตรึงฐาน เอฟ ซี สร้างรายได้ สวนกระแสขาลง คอลัมน์ ท่องยุทธภพ โดยขุนน้ำหมึก ระหว่างที่คนไทยกำลังติดตามข่าวผู้กำกับโจ อย่างใจจดใจจอ ก็มีข่าวลุงพล แทรกเข้ามาเมื่อตำรวจมุกดาหาร แจ้งข้อหาเพิ่มเติม ในความผิดฐาน ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา จากกรณีศาลอนุมัติหมายจับ ไชย์พลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาวัยสามขวบ ซึ่งหายตัวไป จากบ้านพัก ในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนถูกพบเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟบ้านกกอก วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพลพร้อมภรรยาป้าแตนสมพรหลาโพ และนายสิทธราเบี้ยบังเกิดทนายความ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ระหว่างโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี ปัจจุบันคดีน้องชมพู่พนักงานอัยการผู้รับผิดชอบยังมีคำสั่งทางคดีไม่ได้ เพราะต้องรอผลการสอบสวนจากพนักงานสอบสวน ในข้อหาล่าสุด ที่ผู้ต้องหาเพิ่งเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพลได้เรียกยูทูบเบอร์ประมาณ สามสิบ ช่องมารวมตัวกันที่หน้าบ้านพัก เพื่อทำความเข้าใจ เรื่องการทำคอนเทนต์เกาะติดชีวิตเขาและครอบครัวเนื่องจากมีกรณียูทูบเบอร์บางช่องได้ละเมิดกติกาเข้าไปถ่ายทำภายในรั้วบ้านโดยพลการ วันนั้นลุงพลได้เรียก ชื่อ ยูทูบเบอร์แต่ละช่อง โดยถามว่า มาบ้านกกอกทำไม ซึ่งแต่ละคนก็ตอบว่ามาติดตามชีวิตลุงพล ดังนั้นลุงพลบอกว่า ถ้าวันไหนไม่ให้ถ่ายทำชีวิตผม พวกคุณจะมีคนดูไหม จึงอยากให้พวกเราเคารพความเป็นส่วนตัวผมบ้าง อย่างไรก็ตาม ลุงพลได้ดูแลยูทูบเบอร์ที่ใกล้ชิดส่วนหนึ่ง เสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว บางรายเจอคดีความ ลุงพลก็ช่วยเงินประกันตัว นับแต่เกิดเหตุตำรวจฟ้องลุงพล ในข้อหาเจตนาฆ่าน้องชมพู่ เอฟ ซี ลุงพลในต่างประเทศ ได้ส่งเงินก้อนใหญ่ มาให้ทำรั้วบ้านโดยรอบ ติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม เพื่อป้องกันความปลอดภัย เมื่อทำประตูรั้วบ้านใหม่ ลุงพลได้เปลี่ยนรถยนต์ส่วนตัว เป็นรถกระบะ เป็นรถตู้โตโยต้า คอมมิวเตอร์ สีขาว ทะเบียนป้ายแดง ศูนย์แปดแปดสอง สกลนคร นับตั้งแต่น้องชมพู่เสียชีวิต บนเขาภูเหล็กไฟ ลุงพลก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีดังกล่าว จากคนธรรมดาธรรมดา ลุงพลกลายเป็นเซเลบชั่วข้ามคืน เมื่อทีวีดิจิตอลอย่างน้อย สองช่อง แข่งกัน รายการข่าวคดีน้องชมพู่ สื่อทีวีสร้าง ลุงพลป้าแตน กลายเป็นคนดังระดับประเทศ มี เอฟ ซี มากมาย ทั้งในและนอกประเทศ บรรดายูทูบเบอร์ก็เข้ามาที่บ้านกกอก เพื่อเกาะติดชีวิตลุงพล สร้างยอดวิว สร้างรายได้จาก YouTube ตามมาด้วยการขายสินค้าเป็นรายได้เสริม ชาวบ้านกกอกเห็นคนนอกพื้นที่ มีรายได้จากคอนเทนต์ ชีวิตลุงพลป้าแตน ขายของ พวกเขาได้เรียนรู้การทำช่อง YouTube และผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์ มีรายได้ดีกว่าการเลี้ยงหนู เลี้ยงหนูนาขายเสียอีก สำหรับส่วนตัวลุงพลป้าแตน ก็ทำช่อง YouTube และต่อยอด ทำธุรกิจ มีทั้งรับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า และขายของออนไลน์ ผ่านแฟนเพจส่วนตัว เมื่อสื่อทีวี สองถึงสาม ช่อง จะไม่สนใจมาเกาะติดลุงพล เหมือนที่ผ่านมา แต่การเติบโตของช่อง YouTube ภูธร กลายเป็นสิ่ง หล่อเลี้ยงกระแสแฟนคลับลุงพล มาจนถึงวันนี้ รวมถึงฐานคนดูช่องประเภทนี้ไม่ได้ยึดโยงกับกระแสในทวิตเตอร์ พวกเขาจึงปักหลักภักดีลุงพลไปเรื่อยๆ กองทัพยูทูบเบอร์ ปีที่แล้วบ้านกกอกได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์เพราะมียูทูบเบอร์มาปักหลักปลูกกระท่อมในสวนยางพาราข้างบ้านลุงพล แต่หลังเกิดกระแสต้านยูทูบเบอร์ของชาวบ้านกกอกจึงมีการจัดระเบียบใหม่ทำให้ยูทูบเบอร์บางส่วนไปเช่าบ้านพักในหมู่บ้านใกล้เคียง ยูทูบเบอร์บ้านกกอกแยกเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มเครือญาติลุงพลป้าแตนได้แก่ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ช่องตาชาญบ้านกกอก พ่อป้าแตนช่องนาแต่กกอกน้องชายป้าแตน และช่องนาตายกกอกน้องสาวป้าแตน สอง กลุ่มชาวบ้านกกอกสายลุงพล ที่ได้รับอิทธิพลจากคนนอกที่เข้าทำคอนเทนต์ในหมู่บ้านแล้วมีรายได้ดีจึงแห่ทำช่อง YouTube อาทิช่องแม่ออฟกกอกเมียผู้ใหญ่บ้าน ช่องพอลลี่เจ้าของสวนยาง ช่องป้าจำลองสหายลุงพล สาม กลุ่มคนนอกได้แก่ช่องพี่นัท ช่องจิมมี่เรื่องจริงช่องเมเดสตอรี่ ช่องนายโพ ช่องพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ช่องรัชนีงานผ้าช่องบ่าวหอมสุริยันช่องกัปตันดัมซิง ช่อง โซลินาหนูนาช่องมานาสตอรี่ ประมวลช่อง YouTube สายลุงพลทั้งสามกลุ่มน่าจะมีประมาณห้าสิบช่อง และมีคนติดตามช่องเหล่านี้ระหว่าง สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน เฉพาะช่องลุงพลป้าแตนมีคนติดตาม สี่แสน คน ปีแรกที่มีข่าวน้องชมพู่ ลุงพลกลายเป็นเซเลบ มียูทูบเบอร์มากถึงแปดสิบช่องที่บุกเข้ามาเกาะติดชีวิตลุงพลในหมู่บ้านกกอกแต่ระยะหลัง เหลือยูทูบเบอร์คนนอกที่ปักหลักอยู่บ้านกกอกประมาณยี่สิบช่อง ตราบใดที่ยอดผู้ชมช่อง YouTube สายลุงพล ยังคงที่ ย่อมหมายถึง เอฟ ซี ลุงพล ยังคงอยู่ และนั่น คือที่มาของรายได้ของครอบครัวลุงพลและยูทูบเบอร์